รวบรวมกล่องสมบัติเพื่อนำไปแลกของรางวัลใหญ่นะครับผมมา1ครั้ง29เพชร5ครั้ง119เพชรนะครับผมมา โอเคนะครับผมวันนี้ผมฉลามอีกตัวผมวันนี้ผมก็พามากิจกรรมใหม่นะครับผมมากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม ไททันสตรองครองอาวุธนะครับผมมาก่อนที่ไปดูลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมา สำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราโยน ลูกเต๋ารวบรวมกล่องสมบัติเพื่อนำไปแลกของรางวัลใหญ่นะครับผมมา1ครั้ง29เพชร5ครั้ง119เพชรนะครับผมมาเพราะเราเดินจากเครื่องหมายสีเหลืองๆไปหากล่องแล้วเดินอ้อมมาไปหากล่องใหม่นะครับผมมาเพื่อนำไปแลกของรางวัลใหญ่นะครับของรางวัลใหญ่จะมี skin ปืน P90 แล้วก็ skin ซองยาวนะครับผมมา สำหรับ รางวัลก็มีประมาณนี้นะครับผมมาสำหรับของรางวัลเฉยๆนะ จะมีเป็นกล่อง airdrop แล้วก็เป็นชุดอะไรต่างๆนานาประมาณนี้ กันเลยนะครับผมมา นี่ครับผมมีกล่องสุ่มซื้ออะไรต่างๆนะครับผม นี่เนาะ แล้วสำหรับแลกรางวัลนะครับผมมาตรงที่เมื่อเราได้อัน กล่องตัวนี้มาแล้วนะครับผมมา นี่ครับผมก็เป็น M1014 เป็น5โทเค็น P90 4โทเค็นเป็นชุด3โทเค็นแล้วก็เป็น ชุดผู้หญิง3โทเค็นเป็นท่าทางแล้วก็เป็นอะไรประมาณนี้ให้เราติ๊กถูกแล้วเราก็ยืนยันไปนะครับผมมา เป็นประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมมาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกด ติดตามให้ผมด้วยครับผมมาบ๊ายบาย